เมนูโปรดเลยโปรดมาแต่เด็กคืออันนี้ครับ ลูกเจี๊ยบย่างมาจากโอ้ย
เปิดเอาให้ถูกใจเกี๊ยวมากเกี๊ยวน้อยไม้เล็กไม้ใหญ่
นี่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  นี่
อันนี้100
ตูดไก่กันจ้ะ นี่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 โอ้ยเยิ้มเยิ้มจ้ะเยิ้มเยิ้มไปครับ สวัสดีครับ แล้วแต่ลุงนะครับ วันนี้นะลุงกำลังเดินทาง กลับบ้านแหละสืบทราบมาว่าแถวบ้านเนี่ย มันมีร้านร้านหนึ่งแต่บอกกันว่าร้านเนี้ยเป็นร้านจัดว่าเป็นประเภทร้านเอื้ออาทร เราจะไปลองทานอาหารปิ้งย่าง แต่บอกก่อนว่าปิ้งย่างร้านนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเขาก็มีชื่อเสียงมานมนานคือเอาง่ายๆคนละแวกเนี้ยรู้จักกันหมดอ่ะลุงก็เลยจะต้องตามมาพิสูจน์ดูซิว่าเอ๊ะมันอร่อยแค่ไหนกันเชียวถึงได้แบบว่ามีชื่อเสียงมานมนานขนาดนี้มาเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าร้านเขาหน้าตาเป็นยังไง ไปครับ ขับรถจากรามอินทรามาวิ่งตรงมาเรื่อยๆครับเลี้ยวเข้าถนนคู้บอนมา
ลุงพาไป
แล้วก็ตรงมาตามทางเลยตรงตามทางมาเจอคู้บอน27ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายขับเข้ามาอีกนิดเดียวไม่ไกลมากก็จะเจอกับถนนคู้บอนแยก2นะครับสังเกตง่ายๆว่าข้างหน้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะมีร้าน 7-Eleven อยู่แล้วร้านลุงก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ไปดูโลกกว้างใหญ่ แล้วแต่ลุงพากินของอร่อยไป จะติดตามลุงไป ทุกสถานที่ แล้วแต่ลุง
ร้านที่ลุงพามาวันนี้ที่ลุงพูดถึงคือนี่ครับไก่ย่างลุงวีคู้บอนเนื่องจากวันนี้มาเย็นไปหน่อยเขาบอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลืออยู่หน่อยเดียวแต่ก็ไม่หน่อยนะไม่หน่อยนะนี่ดูครับคุณผู้ชมดู นี่อันนี้คือเนื้อส่วนไหนนะจ๊ะ
สะโพกไก่ครับ30 บาท
อันนี้สะโพก 30 ที่เหลือ 10 บาททุกอย่างเลย
ที่เหลือ10 บาททุกอย่างปีก โครง
ครับ
หนังติดเนื้อ
ครับ
ตูด
มี
แล้วก็เนื้อล้วน
ปีกมีโครงมีหนังติดเนื้อ มีตูดไก่
ตูด เนื้อล้วน
แล้วก็เนื้อล้วน เมนูโปรดเลยโปรดมาแต่เด็กคืออันนี้ครับ
โครงไก่
โครงไก่แต่ผมอ่ะส่วนตัวผมเรียกว่าลูกเจี๊ยบย่างเพราะมันเหมือนไก่ตัวเล็กมันมีซี่โครงมีหมดเลยโอ้โหน่าทานน่าทานเราเอาอะไรดีบ้างเราเอา คนไหนลุงวีจ๊ะคนไหนลุงวีนี่ลุงวีนะลุงวีสวัสดีครับลุงวีสวัสดีครับ
ครับ
ลุงวีเปิดขายที่นี่มากี่ปีแล้ว
ขายอยู่คู้บอนนี่ประมาณ30 31 32 ปีแล้วครับ
31 ปีนี่คือขายแต่ไอ้ไก่ย่างนี่อย่างเดียวเลยเหรอลุง
ครับ
โอ้โห
ขายแต่ไก่
ร้านเปิดกี่โมงลุง
เริ่มเปิด 11:30 ครับ
11:30 ปิดกี่โมงครับ
ครับต้มย่างก็
6 โมงเย็น ผมจะมากลางวันแต่ก็ไม่กล้ามากลัวคนเยอะผู้ชมตอนนี้ประมาณ5 โมงก็ยังมีลูกค้าเข้ามากันอย่างต่อเนื่องนะครับเราซื้อกลับไปตรงนี้เราซื้อกลับไปทานที่บ้านด้วยแล้วเดี๋ยวจะลองนั่งทานที่ร้านด้วยไก่ย่างยังมีน้ำจิ้มให้ด้วยไหมมีไหม
5บาท ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี เป็นไก่ที่หมักมา
ปรุงรสในตัวเลยครับอร่อยในตัว
เป็นลุงบอกว่าปรุงรสมาในตัว
อ่า
อร่อยโดยไม่ต้องจิ้มแล้วข้าวเหนียวมีอยู่ใช่ไหมนะ
ห่อละ5 บาท
นี่เขาใส่กระติกไว้นะครับร้อนๆเลยนี่ห่อละ5 บาทจะห่อละ5 บาทมาลองนั่งทานกันตรงนี้แหละนะ โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล มา ทานกันตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าข้างเตาเป็นปิ้งย่างเอื้ออาทรโอ้ราคาถูกมากคุณเอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆมาเริ่มจากอะไรก่อนดีตูดกันเลย ตูดไก่ก่อนจ้ะ นี่โอ้โหเยิ้มๆจ้ะเยิ้มๆไปครับ
เนื้อได้เอาไหม
ฉ่ำมาก ตับมาลองตับ
เดี๋ยวตับมันก็ใช่ ตับไม่ใช่ พอตับวะ ทั้งหมดนี่เนาะ
งงกับเกาเลยร้อนๆระหว่างที่เราทานกันอยู่นะครับ
ครับผมอันนี้5 นี่6ไม้พี่ก็คือ 140
ลูกค้าก็เข้าตลอดเลย แต่ว่า มาลองนี่มาลองนี่หยิบมั่วเลยนะนี่ อันนี้เนื้อล้วนเนื้อล้วนเนี่ย10 บาท
ขอบคุณครับ
10 บาทครับผู้ชม ทำยังไงอ่ะ10 บาทขายได้ยังไงอ่ะ
25
รู้แล้วทำไมถึงไม่ต้องมีน้ำจิ้มไก่เขาหมักมามีความเค็มมีความหวานมีความมันของไก่แล้วก็ย่างด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมนะ หวานกำลังดีเค็มกำลังดี กับข้าวเหนียวร้อนๆนะ สุดยอด ไปนะ อยากจะมาร้านเปิดตั้งแต่ 7:30
ถึง 6 โมงเย็น
ถึง 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ไม่ต้องมาวันอาทิตย์หยุดโอ้คุณดูดิ
ข้าวเหนียว
คนเข้ามาจอดซื้อกันแบบโอ้โห
50ข้าวเหนียวกี่ห่อพี่
อยากจะแทะ ลูกเจี๊ยบย่างให้ดูจังเลยมา ดู เป็นโครงไก่อะนะส่วนตัวลุงเรียกว่าลูกเจี๊ยบย่าง มาจากโอ้ยมาแล้ว
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเอาให้ถูกใจเตรียมมากเตรียมน้อยไม้เล็กไม้ใหญ่
นี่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  นี่
อันนี้110แล้ว
มันได้แท้อะ อร่อย
104
เลอะเทอะหน่อยแต่ได้อารมณ์
8 9
ผู้ชม เรียบร้อยนะครับ โอ้อร่อยมากมันฉ่ำอ่ะคือไก่มันฉ่ำมันไม่ได้แห้งย่างจนแบบแห้งติดเนื้อแข็งอย่างนี้ไม่ใช่นะไก่ฉ่ำมากเนื้อฉ่ำเมื่อกี้ไอ้ลูกเจี๊ยบย่างของผมก็แบบว่าแทะอย่างมันตับฉ่ำแบบโหฉ่ำมาก ฝากไว้นะครับ ใครจะมานะ ซอยคู้บอน 27 แยก 2 ร้านไก่ย่างลุงวีคู้บอน 27 นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในร้านในตำนาน จะบอกว่าจริงๆแล้วที่ซอยคู้บอนมีของกินให้เราติดตามกันอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวลุงจะค่อยๆพาเก็บไปทีละร้านทีละร้าน แล้วคอยติดตามกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุง แล้วคอยดูกันว่าลุงจะพาไปไหน ไปกับใคร แล้วก็ไปทำอะไร สำหรับวันนี้ลุงไปกันจ้า